สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับฮะสวัสดีครับมี Luckybear ครับ วันนี้เราอยู่ใน TSX by astronize นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง สี่ อาชีพตอนจุติสองนะครับ ว่ามี skill อะไรเด็ดๆบ้าง แล้วก็ธาตุไหนควรเปลี่ยนอาชีพไหนบ้างนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนหลังจากจุติสองไปเนี่ยมันจะใช้เป็นเศษไข่มุกหรือว่าไข่มุกเนี่ยเอาไว้อัพ skill นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีแบบสายเติมไม่เยอะแต่ยังไงก็ต้องเติมนะ อย่างบางคนตอนนี้รีบเขาอาจจะไปเติมแพ็คเก้าสิบเก้าดอลลาร์นะครับ ก็จะได้เศษไข่มุก แต่คือวิธีนั้นมันแพงครับ อันนี้แนะนำว่าแพงแต่เดี๋ยวมีจะมีวิธีแนะนำแบบเติมวันละสามสิบเก้าบาท เดือนหนึ่งประมาณพันสองร้อยแต่ก็ได้เศษสามสิบอันเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วน skill สายแรกเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้วยนะสำหรับคนที่ดูวิธีเปลี่ยนอาชีพ แล้วก็อยากจะดูว่าอาชีพไหนมี skill อะไรบ้างนะครับอ่ะเรามาเริ่มที่จอมทัพอ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPhone นะครับ ค่าบริการแค่ แปด บาทต่อวันนะครับ เจ็ด วันแค่ สี่สิบเก้า บาท สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลยอ๋ออย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะ สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับแต่ว่านะครับต่อไปนะครับ UGPhone ก็จะมีในส่วน สาม ระบบนะครับ สามระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน ยู วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สามจี กับสามกิกนะครับ สามสิบกิกนะครับ แล้วก็ จี วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สี่กิกนะครับ แล้วก็ เอส วี ไอ พี สิบหกกิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับนะครับ จอมทัพเป็นผู้ที่โดดเด่นด้านโจมตีสูงที่สุด ส่วนใหญ่จอมทัพมักจะเล่นพวกสายกายภาพสายโจมตีซะมากกว่า แต่จริงๆสายเวทก็เล่นได้ แต่สายเวทเขานิยมไปเล่นเซียนมากกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนแผง skill นะครับ skill จอมทัพเกรียงไกร skill ติดตัวเพิ่มพลังโจมตีการใช้ skill โจมตีเดี่ยวเห็นไหมมันก็น่าจะเป็นเอ่อสายโจมตีซะมากกว่า เพราะสายเวทไม่ค่อยมีโจมตีเดี่ยวซะเท่าไหร่นะครับ เวทเดี่ยวที่สามารถ combo ได้ในการโจมตีศัตรูแพ้ธาตุนะครับ skill แผนการทลายศึก skill buff ขณะที่ได้รับของผล skill การโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาสสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าทันทีเลยของรูปแบบการโจมตีอ่าต่อไปในส่วน skill พลังภูผาต้านศัตรูนะครับ เพิ่มพลังในการใช้ skill โจมตีเดี่ยว เห็นไหมสังเกตทุก skill โจมตีเดี่ยวหมดเลย ซึ่งถ้าเกิดสมมติของแน่นๆ skill ทีนึงก็เปี้ยงทีก็เป็นหมื่น ก็พอๆกับดิโป้อะประมาณนี้นะครับ ต่อไปในส่วน skill พลังโกธาพิชิตศัตรูนะครับ เป็น skill โจมตีสามเป้าหมาย ความแรงของ skill เน้นไปทางโจมตีค่าปัญญาเสริมด้วยนะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนกุนซือนะ กุนซือก็กับเซียนต่างกันนะกุนซือมันจะเป็นแบบสายเวทเอาไว้ sup มากกว่า ถ้าเป็นเซียนจะเป็นแบบสายเวททำลายล้างมีฟ้าผ่าด้วย กุนซือเหมาะกับเป็นการเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ก็ถ้าใครชอบเล่นเป็นตัวแบบเดินนำอะไรอย่างเงี้ยเออเล่นสายเวทก็ควรเป็นกุนซือนะเพราะว่าเอามา sup นะครับ แต่ว่าต้องตั้งเป็นหัวหน้าปาร์ตี้มันจะได้ buff นะครับอ่ะเรามาดูในส่วน skill กันดีกว่านะครับเออกลยุทธ์พิชิตศัตรูเพิ่มความเสียหายการใช้ skill เดี่ยวที่ combo ไม่ได้นะครับ ต่อไป skill ยอดกลยุทธ์นะครับเพิ่มพลังการโจมตี skill โจมตีเดี่ยว ต่อไป skill สืบสารต้านศัตรูนะลดความเสียหายได้รับจากการโจมตีศัตรูและ skill ที่ชนะท่าต่อสมาชิกได้นะครับ ต่อไป skill สุดยอดพิชัยสงครามนะครับ เพิ่มพลังโจมตีในการ skill โจมตีหมู่เวทหมู่นะครับอ่าต่อไปเป็นในส่วนจอมยุทธนะครับ จอมยุทธจุดเด่นคือการการป้องกันเอาง่ายๆเล่นสายแท้ง เล่นสายแท้งเอาไว้เอ่อมี buff sup เพื่อนๆนะครับ แล้วก็เอ่อเป็นในส่วนมีโจมตีนิดนึง แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางถึกกับป่วนมากกว่า ก็สามารถเล่นจอมยุทธได้นะครับ อ่า skill วิญญาณคุ้มครองนะครับ skill ติดตัวลดความเสียหายได้รับจากศัตรูที่เราแพ้ธาตุ skill เกราะเทพเบื้องต้นโซโลใช้ใช้โล่ปกป้องสมาชิกในทีมหนึ่งเห็นไหมจะออกแนวแบบมี sup ปกป้องเพื่อนแล้วก็เราเราจะมี skill ป่วนคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเราค่อนข้างถึกนะครับ ส่วนใหญ่ก็ดินธาตุดินแหละ ส่วนใหญ่ก็ธาตุดินชอบเล่นอย่างเงี้ยนะ โล่สามารถรับความเสียหายได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยด้วยนะครับ skill พลังจิตอ่านใจศัตรูเมื่อระดับ เอช พี ของตัวเองต่ำกว่า สามสิบ มีโอกาสหลบการโจมตีด้วยนะ โอ้โห ทั้งพิ้วทั้งตายยาก เราไป skill เกราะคุ้มโล่ลมปราณนะครับ สร้างโล่ป้องกันให้โจมตีในทีมนะครับ มีถูกโจมตีจะใช้ เอช พี ทดแทน เอช พี นะครับ ระดับ skill สูงสุดอยู่นานสี่ turn ตายยากชิป อ่าต่อไปเป็นในส่วนเซียนนะอันนี้เซียนส่วนใหญ่จะเป็นพวกสายเวทอย่างไฟมากกว่านะ ถ้าเกิดสมมติเล่นสายโจมตีลมหรือว่าเออเป็นในส่วนสายไฟที่เป็นกายภาพก็ไปเล่นจอมทัพก็ได้ครับ ส่วนใหญ่นะ เซียนเป็นผู้ที่มีพลังเวทโจมตีรุนแรงที่สุด skill สมญานามเซียนจะเน้นที่เพื่อการเพิ่มกำลังให้กับตัวเองนะครับทำให้การโจมตีเวทมีอานุภาพสูงอีกทั้งยังมี skill สายฟ้าลงทัณฑ์ที่สามารถพลิกสถานสายฟ้าลงทัณฑ์มันจะโจมตีเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์เอาไว้แก้ทางพวกเลือดเยอะๆครับ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าส่วนใหญ่เซียนจะมักจะชนะจอมทัพนะเพราะจอมทัพเลือดมันเยอะมากนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนกุนซือก็ได้ เอ้ยไม่ใช่เออะไรนะจอมยุทธอ่าอ่ะเรามาดูในส่วน skill นะครับเคสเซีย skill ติดตัวเพิ่มพลังการใช้เวทโจมตีหมู่ที่ไม่สามารถ combo ต่อศัตรูที่แพ้ธาตุนะครับ skill พลังแปรเปลี่ยนเมื่อถูกโจมตีเลือดที่สูญเสียไปจะกลายเป็น เอช พี ด้วยนะครับ ก็คือ เอช พี เต็มแทบตลอดอะ skill พลังเทพพิชิตศัตรูนะครับ skill buff ความเสียหายแก่ศัตรูที่แพ้ธาตุนะครับ แต่ถ้าเราถูกศัตรูที่เราชนะธาตุโจมตีจะรับความเสียหายรุนแรงที่เพิ่มขึ้นก็คือเหมือนดาบสองคมนั่นเองนะ เอาง่ายๆสมมติเราเล่นธาตุไฟเราเล่นสายไฟกวาดใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีมังกรมังกรคู่ยิงหมู่ ก็ถ้าเกิดสมมติเราไปยิงธาตุลมธาตุลมก็แตกแน่นอนครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ skill สายฟ้าลงทัณฑ์อ่าโจมตีศัตรูด้วยสายฟ้าศัตรูโดยไม่ส่งการป้องกันใดๆก็คือทะลุเลยนะหากโจมตีสำเร็จ เอช พี ศัตรูจะเหลือหนึ่งหน่วยด้วยโอ้โหท่านี้แหลมเลยหากโจมตีล้มเหลว เอช พี ตัวเองก็จะเหลือหนึ่งหน่วยเหมือนกัน อ่าวิธีเรียน skill สวนยานามนะครับตัวละครจุติสองไม่สามารถเรียน skill ของ skill อื่นได้ของอาชีพอื่นได้จะต้องใช้บอลไข่มุกไอ้นี่แหละไข่มุกฟ้าเนี่ยแหละปัญหาเลยเพราะว่าสายฟรีก็ถ้าไม่เติมก็คงไม่ได้เล่นนะครับ การเรียน skill และการเพิ่ม skill การใช้แต้ม point นะครับการที่ใช้ skill กำเนิดวีรบุตรได้เราต้องทำการเรียน skill คาถาแผ่นดินไหวก็คือเราต้องเรียน skill หัวใจหลักของการจุติก่อน ของการจุติสองก่อนมันถึงจะเรียนได้แค่นั้นครับ อ่ะต่อไปเป็นการในการหาไข่มุกนะครับไข่มุกจำเป็นต้องหาเพราะว่าเราจำเป็นจะต้อง เอาไข่มุกตรงนี้ที่เอามาเปิดนะครับ อ่ะต่อไปครับ มันจะมียุคมุกอยู่สามอย่างเนี่ยอันนี้มีแนะนำเลยว่ามีมุกอะไรก็ใช้เรียนไปเลยครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปรีเอาก็ได้เพราะว่าเวลากดจากถุงมันจะสุ่มนะ แต่ว่าอ่ะเซฟนอกค่ะมันจะมีให้กิจกรรมให้แลกมุกด้วยนะครับแต่ว่าเซฟไทยหมีไม่รู้จะมีหรือเปล่าเดี๋ยวหมีขึ้นให้ดูนะครับก็หวังว่าเซฟไทยจะปราณีมีและมีเมตตานะครับผม ซึ่งตอนนี้เราสามารถเติมเงินได้ครับแต่ว่าคือจริงๆเมื่อก่อนอ่ะเออมันมี drop นะจากหาในเกมได้แต่คือตั้งแต่สมัย เซฟเซฟเซฟล่าสุดมันชื่ออะไรนี่หมีลืม TSX ป่ะเออแล้วก็มา TSX ไอ้พวกนี้ไม่มีครับไม่มี drop เองจาก monster เพราะนั้นเพื่อนๆต้องซื้ออย่างเดียวอ่ะต่อไปเป็นในส่วนการซื้อ มันจะมีเติมเงินเนี่ยเก้าสิบเก้าดอลลาร์แต่ว่าหมีแนะนำว่าไม่ค่อยคุ้มนอกจากสุลต่านเขาจะรีบนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดหมีจะแนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าตอนนี้ยังไม่จุติสองก็ควรจะซื้อตั้งแต่วันนี้เลยไม่ต้องไปรอซื้อนะ พอจุติสองค่อยซื้อไม่ทันครับวิธีซื้อก็คือมากดคำว่า นี่ คำว่าอัปเกรดนะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมกล่องของขวัญชิ้นส่วนมรกตให้ซื้อพวกนี้ติดตัวทุกวันไปเลยครับแล้ววันละสามสิบเก้าทองก็ตกเดือนหนึ่งประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ทองแค่นี้เองก็ได้สามสิบกล่องถูกไหมครับ แต่ว่ามันสุ่มไปก็อย่างที่หมีบอกก็ เราเราเลือกไม่ได้อะสมมุติมันอัพค่าพลังครบเมื่อไหร่เพื่อนๆไปรวมลูกแก้วก็อัพได้เลยครับเศษบุกฟ้าปัญญาเศษไข่มุกอัพไปก่อน พออัพเสร็จแล้วเนี่ยตอนหลังเพื่อนๆค่อยไปรีก็ได้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆมานั่งรอมันช้าประมาณนี้นะครับ ก็หนึ่ง skill เนี่ยมันใช้ประมาณเก้า เก้าไข่มุกที่รวมนะแล้วก็ถามว่าจบไหมไม่จบนะครับเพื่อนๆต้องหาอีกเป็นร้อยเม็ด เพราะอย่างที่หมีบอกคือตอนนี้มันก็จะเป็นในส่วนเอ่อการเติมเงินนะนะ คนเติมเงินก็จะเก่งกว่าเยอะเลยตอนนี้นะครับกับคนที่ไม่เติมแต่ก็อย่างที่บอกแหละถ้าเราไม่กะจะเล่นเยอะไม่ไม่ไม่เติมหนักอย่างหมีก็ไม่กะเติมหนักอะ หมีก็ไม่กะเติมหนักหมีก็ กะว่าจะเติมแค่นี้ครับเนี่ยวันละสามสิบเก้าทองก็ตกเดือนละสาม หนึ่งพันสองแค่นี้พอนะครับจบแล้ว อ่าถ้าเกิดสมมติถามหมีหมีเล่นสายไฟหมีเน้นไฟกว่าหมีคงไปเล่นเซียนนะแต่ถ้าเกิดเป็นสายโจมตีก็ไปเล่นจอมทัพครับถ้าเกิดเป็นเล่นแบบพวกแท้งตัวป่วนอย่างดินอย่างเงี้ยไม่เล่นไม่เล่นโจมตีก็ไปเล่นจอมยุทธ เอ่อถ้าเกิดสมมติเป็นน้ำซับน้ำซับเน้นป้องกันอย่างเดียวก็ไปเล่นในนี่ก็ได้ครับกุนซือก็ได้แต่ว่าถ้าแต่ว่าคนนั้นต้องเป็นหัวหน้าปาร์ตี้นะ ถ้าเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ก็ก็เล่นก็คุ้มอ่ะเออ อ่ะก็เผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ ที เอส ก็มาใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับก็อันนี้หมีก็เล่นเรื่อยๆนะไม่ได้เติมไม่ได้อะไรนานแล้วนะเออก็ตามมีตามเกิดอีกสิบสี่เวลก็ค่อยไปเปลี่ยนนะครับไม่รีบแล้วเพราะว่าจะรีบไปทำไมอ่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่สายเติมนะถึงเปลี่ยนจุติสองไปเราไม่มีไข่มุกเราก็เรียน skill ไม่ได้แม่งก็เท่านั้นใช่ไหมอ่า ก็อย่างที่บอกครับก็เออเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งท้อแล้วกันสำหรับคนที่แบบเฮ้ยจุติสองต้องเติมอย่างเดียวก็อย่างน้อยก็เติมวันละสามสิบเก้าบาทแค่นี้ครับหนึ่งเดือนก็นั่นแหละสะสมไปได้เดี๋ยวก็ skill ครบนะครับประมาณนี้ อ่ะขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ